ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่สองที่ผมมาบ้านงานศพของน้องเอ็ม บ้านไม้ยกพื้น แบบที่เห็น มีระเบียงบ้านสำหรับนั่งพูดคุย แต่วันนี้เป็นคืนที่สามของการจากไปของน้องเอ็ม และคืนนี้เป็นคืนสำคัญครับ พวกเราหลายๆคนมานั่งพูดคุยกันที่ระเบียงหน้าบ้าน พ่อแม่พี่ชายของน้องเอ็ม พี่คนที่สองของน้องเอ็มที่เป็นผู้ชาย รวมถึงน้องสาว ซึ่งเป็นร่างที่น้องเอ็มเคยมาสิงสถิตอยู่ นอกเหนือจากนั้นก็มีเดโช เนียนมุ้ย และผม พวกเรานั่งคุยกันบนบ้านยกพื้นในสวนยางหลังนี้ ผู้คนเริ่มทยอยกันมา เพื่อที่นั่งปรึกษาหารือถึงเรื่องการจัดงานงานศพของน้องเอ็ม พวกเราคุยกันถึงเรื่องการยืมจาน ชาม หม้อ ถ้วย แก้วต่างๆ จากที่วัด และยังรวมไปถึงการยืมเครื่องปั่นไฟมาใช้ในงาน ในขณะที่พวกเรากำลังนั่งล้อมวงกันคุยกันอยู่ ตรงระเบียงหน้าบ้าน โดยมีตะเกียงซึ่งทำมาจากขวดยาชูกำลัง เจาะรูใส่ด้วยไส้ และใช้น้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิง เพียงแค่ดวงเดียว ในขณะที่พวกเรากำลังนั่งคุยกันอยู่นั้น ความมืดก็เริ่มปกคลุม เสียงหลีดลิงเลไลร้องลังลง ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่นั้น ผมได้รู้สึกว่าบ้านเหมือนมีใครมาโยก เสาบ้านยกพื้นมันขยับได้ ผมหันหน้าไปมองพี่เอียด ซึ่งเป็นพี่ชายของน้องเอ็ม เรามองหน้าแล้วเข้าใจกัน หลังจากนั้นอีกไม่นาน ตะเกียงที่จุดอยู่ตรงกลางวงที่เราพูดคุยกัน ได้ดับลง ทุกคนตกใจ บางคนก็อุทานออกมา บางคนก็นั่งเงียบเฉย มีเพียงผมกับพี่เอียด ซึ่งนั่งใกล้กัน ผมสะกิดพี่เอียด แล้วพี่เอียดก็พูดขึ้นมาว่า ผมเป่าเอง ขอโทษด้วยครับ ทั้งๆที่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เหตุการณ์ไม่จบเพียงแค่นั้นครับ หลังจากที่เราจุดเทียนและนั่งพูดคุยกันต่อ เป็นเวลาเกือบประมาณตีหนึ่ง จึงแยกย้ายกันไปนอน ผมเข้าไปนอนกับพี่เอียดหน้าห้องของพ่อ ซึ่งพ่อเตรียมตัวจะออกไปตัดยาง ส่วนคนอื่นๆก็แยกกันนอนไปตามจุดต่างๆของบ้านเรือนไม้ เวลาล่วงเลยไปประมาณตีสามกว่า เกือบเกือบตีสี่ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา และก็หันไปมองพี่เอียดด้วยอากาศที่หนาวบ้านในสวนยาง ผมกำลังกอดพี่เอียดอยู่ หันมองหน้าพี่เอียด อุ้ย ผมตกใจแต่พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ หน้าตาของพี่เอียดเปลี่ยนไป กลายเป็นหน้าของน้องเอ็ม ผมไม่กล้าแม้กระทั่งดึงมือออก ได้แต่สวดมนต์ภาวนาในใจ จนทุกอย่างมันดีขึ้น ผมก็เลยปลุกพี่เอียดและเล่าเรื่องราวให้พี่เอียดฟัง พี่เอียดก็ไม่กล้านอนอีกต่อไป ผมกับพี่เอียดชวนกันไป เดินไปหาพ่อซึ่งกำลังตัดยางกันอยู่ในสวนยาง ระยะทางที่เราเดินไปประมาณหนึ่งกิโล ในระหว่างทางเราก็พูดคุยกันไป และเราก็ตั้งข้อสงสัยว่า เป็นเพราะผมหน้าใหม่ หน้าแปลก หรือด้วยความเชื่อต่างๆ ที่ก่อนนอนนั้นผมไม่ได้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง หรือบอกเจ้าบ้านว่าผมจะมานอนที่นี่ เราเล่าเรื่องนี้ให้กับพ่อของน้องเอ็มฟัง พ่อของน้องเอ็มซึ่งเป็นพ่อบ้าน บอกกับผมว่าไปเถอะลูก กลับไปนอน ไปนอนห้องพ่อเลย พ่ออนุญาตแล้ว หลังจากนั้นผมและพี่เอียดก็เดินกลับมาที่บ้านในสวนยางหลังนี้ ผมได้ไปนอนในห้องพ่อกับพี่เอียด จนถึงเช้ารุ่งอีกวันหนึ่ง ส่วนเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในตอนต่อไป